ณ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อโลกยังเป็นแดนแห่งเทพและอสูร เหล่าเทพผู้ปกปักรักษาสามโลกต้องเผชิญภัยใหญ่จากยักษ์ทศกัณฐ์ผู้มีสิบเศียรยี่สิบกร ผู้ครองกรุงลงกาอันโอฬาร พระอิศวรและพระนารายณ์จึงปรึกษาหารือกับเหล่าเทพทั้งหลายณสวงสวรรค์ เพื่อหาหนทางปราบอสูรร้ายนี้ ในที่สุดพระนารายณ์ได้อวตารลงมาเป็นพระราม เจ้าชายแห่งกรุงอโยธยา เพื่อปราบอธรรมและกอบกู้ความสงบสุขของโลกมนุษย์ ขณะเดียวกัน เหล่าวานรผู้จงรักภักดีนำโดยหนุมานและสุครีพ เตรียมรวมพลเพื่อเป็นกำลังสำคัญของพระราม นี่คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์รามเกียรติ์ เรื่องราวแห่งวีรกรรม ความซื่อสัตย์ ความรัก และการต่อสู้ระหว่างธรรมะกับอธรรม